มาเล่นไหมบูม
มันไม่รู้อ่ะมันไม่ท้องแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ข้างล่าง
พี่เต้ยเงียบเลยเว้ย พี่เต้ยยังอยู่ไหมครับพี่เต้ย
มันรู้มึงเหรอ มึงควักซองหรือมึงควัก
กูนั่นแหละสัตว์ ฟังให้มันรู้ไงว่ากูเล่นซอง วิ่งมาดิวิ่งมาทำเป็นยิงกูดิ เออว่ากูไม่ตีกับมึง
มันจะเป็นไรเฮีย
เจอสนับยิง เฮ้ยทำไมไก่ถึกจังอ่ะ
แล้วตีผมว่าด้วย
ไก่ถึกจังอ่ะ เอาจริงนะเต้ยกูทิปสามเม็ดยังไม่ตะไม่เข้าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย
ตีผมมาด้วย
นี่เท่าไหร่
กำลังลง
ชื่อแดงเผือกมาเลยเหี้ย มึงตีไก่เลย ตามส่งขึ้นมา ลุงพลก็ด่าว่าปอยอ่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี ปัดฟ้าเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่หี แต่ไม่เข้าใจ เป็นอะไรกัน
เดี๋ยวกูตายเต้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ยทั้งงานมีแต่หีโผล่มาทั้งวันเลย
เต้ยอย่าเพิ่ง
ส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
เออเออ ได้โดนมาผม
เอ้ยตายแล้ว
อะไรนะ
โอ้โดนไอ้เหี้ยยิงกู
ดูธรรมะธรรมโมมังดีดูปรัชญาคำคม
เฮ้ยว่าแหละ เฮ้ย
วิถีชีวิตปรัชญา
เพิ่มมีแปดแปดให้ผมเล่นป่ะ
ข่มใจข่มกิเลสตัณหา
แต่กูแทงไปแล้วไง
ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หี วันพระใหญ่นะ หีละงอมกันทั้งวันคืนเลย
ก็ถึงยังอ่ะ
ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง จัดมาดิ เอาบั้มบั้มมันน่ะคือลือน่ะ
เสียงเปิดงาน
ไอโอไปไหนเนี่ย
ได้ได้ ได้
เอาปืนผม
โอไปไหน
หัวเก้าสี่
กูอยู่นี่แหละ
เอาไปแปดให้ผมเล่นหน่อยเซตหนึ่ง
ไอสัตว์หัวก็สี่เลยนะไม่ให้เย็ด ว่าแล้วทำไมถึงถึงไอ้เต้ย
ทำไมหรอเต้ยคิว
เอาไปแปดให้ผมเล่นเซตหนึ่ง
เต้ยกูกลับบ้านแล้วเจอกันด้วย
ไอ้นายไปไหนแล้วอ่ะ
เออ
พี่เอาไปแปดมาให้ผมก่อน
เจอกัน เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
ไอ้ยแดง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 
แตกอะไรนะ
แดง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 
เพราะผมผมล้อเก็บให้อยู่ผมล้อเก็บไปเก็บเพิ่งตาย
ใช่เหรอ
อาร์ จี บี อาร์ จี บี
ใช่เหรอ
อาร์ จี บีแตกอาร์
ใช่เหรอ
จี บี แตกกูได้
เออสวยพี่สวยเก็บเก็บ อุ้ยหัวหัวตัวหมูเฮ้ยหัวติดเข็มขัดสวย
ไหนเต้ยลองคิดไปดูดิ
เออได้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 